สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ P' WUT story นะครับ นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังทั่วสารทิศนะครับ คำเตือน ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ตามต่อครับชุดประหยัดงบน้อยย้ำเลขนี้นะครับ 3 ตัวเน้นๆ 775 995 979 749 บนล่างครับ 79 95 ก็ 72 ล่าง 73 19 ก็ 59 ครับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามP' WUT story นะครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับงวดที่จะถึงนี้ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ชุดประหยัดงบน้อยนะครับ ย้ำเลขนี้นะครับ 775995 ครับ 979 749 ตัดบนล่าง 2 ตัว 79 แล้วก็ 95 แล้วก็ 72 ครับ ล่าง 73 19 แล้วก็ 59 นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ปลดหนี้ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามP' WUT story ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก็จะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ นำเสนอเลขเด็ดเลขดังเลขปังทุกๆสำนักมา คัดสรรครับ คำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เสนอเพื่อความบันเทิง ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกนะครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับช่วงนี้อากาศ เปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ตามต่อชุด รัฐบาลงบน้อย2หางเน้นๆครับ2ตัวครับ รัฐบาลไทยงบน้อย2หางเน้นๆนะครับ2ตัว37 73 19 91ครับ แถม1441นะครับ งวดวันที่16ตุลาคม2564ชุดปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับงวดที่จะถึงนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story นะครับ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ เบิ้ล2ตัวก็น่าจะเป็น77หรือไม่ก็66ครับ ที่ชอบเบิ้ลนะครับ2ตัว77 66รัฐบาลไทยงบน้อย2หางนะครับ3773 1991ครับแถมอีก114ครับงวดวันที่16ตุลาคม2564ครับผม ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับงวดนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่วุฒิ story นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ รัฐบาลไทยงบน้อยคอยเธอ2หางนะครับเน้นๆด้วยนะครับ ล่างครับล่าง2ตัวครับ3773 1991 14ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ตามต่อนะครับ ชุดประหยัดงบน้อยเลขนี้ครับย้ำเลขนี้นะครับ3ตัวเน้นๆครับ775แล้วก็757นะครับ995 959 979 749 974ครับ บน79 95 72ล่าง73 19กับ59ครับ เน้นๆนะครับ งวด16ตุลาคม2564นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิมาตลอดครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลดหนี้ทุกท่านนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสำเร็จ สมหวังทุกประการนะครับ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านได้ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ3ตัวเน้นๆครับ3ตัว เน้นๆย้ำเลขนี้นะครับ ชุดประหยัดงบน้อยย้ำเลขนี้นะครับ 775 995 979 749 2 ตัวบนล่างครับ 7995 72 ล่าง 73 ถึง 9 แล้วก็ 59 ครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับผม ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ปลดหนี้ คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกๆประการนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ตามต่อคลิปหน้านะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ